วันนี้นะครับผมไปดูช่องแปมมัดดวงนะผมก็ลองไปดูคลิปที่เขาไปหาตามหาคนดังอ่ะผมก็เข้าไปดูนะครับ เริ่มไปหาพี่พศ นี่นะทุกคนรหัสพี่พศโคตรตึงอ่ะโคตรโคตรตึงโคตรตึง แล้วตอนนั้นที่ผมเข้าไปอ่ะ ผมผมไปเห็นใช่ไหม พี่พศกำลังออนอยู่เลยทุกคนแล้วดูขั้นดิ โอ้โหเหลืองอารามเลย โอ้โห นี่มีขั้นซากุระด้วย เยสตึงว่ะตึงว่ะโคตรตึงอ่ะ อือหือ อือหือโอ้โหแล้วดูปืนทุกคนโอ้โห โอ้โหพี่ โอ้โหตึงเกิน ตึงเกิน โอ้ย โอ้โหโคตรตึงอ่ะอือหือ ไปดูตลาดชีพกัน อ๋อเหมือนเขาจะเน้นไปที่คู่นะพี่พศเนี่ย อือหือ นี่นะครับเลขเลขนะครับ นี่นะที่ผมไปค้นหานะ โหโคตรตึงอ่ะไปดูดูก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย